วันนี้ก็จะพูดถึงโอกาสและความเสี่ยงของการเส้นทางเศรษฐกิจสายอาเซียนต่อ supply chain ของไทย มีอยู่ สามสี่ ประเด็นหนึ่ง พอพูดถึงเส้นทางเศรษฐกิจเนี่ย ประเทศไทยอยู่ในจุดที่ดีที่สุดครับ ท่านต้องไปคิดต่อว่าจะขายอะไรในอาเซียน ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกในการขนส่งดีที่สุดครับ แม้เราจะบอกว่าสิงคโปร์กับมาเลเซียมันมีต้นทุน logistic cost ต่อ จี ดี พี เนี่ยมันต่ำกว่าเราก็ตาม เราสูงกว่ามันก็ตาม แต่ว่าเขาไม่สามารถจะอยู่ตรงกลางของอาเซียนได้ที่เชื่อมระหว่างอาเซียนเก่าอาเซียนใหม่ได้เลย นะครับ โอกาสและความเสี่ยงของเส้นทางเศรษฐกิจ มีสี่สามสี่ประเด็นหนึ่งผมจะพูดถึงว่าพอพูดเส้นทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับอาเซียน สองก็จะพูดเส้นทางเศรษฐกิจทั้งหมดในอาเซียนที่จะเกิดขึ้นและปัจจุบันที่เป็นแล้ว สามที่จะมีผลกระทบต่อ supply chain อย่างไร บนเส้นทางเศรษฐกิจนี้ เมื่อพูดถึงเส้นทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับแน่นอนที่สุดเวลาพูดถึงอาเซียนมันพูดอยู่สามเรื่องเมื่อกี้ท่านรองที่ปีพูดถึง พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ เอ อี ซี พูดเรื่องสังคม เป็น social community พูดเรื่องอะไรนะอาเซียน community ก่อนประชาคมอาเซียนก่อนในประชาคมอาเซียนมีสามเรื่อง มีเศรษฐกิจมีสังคม มีความมั่นคง security community social community economic community หรือ เอ อี ซี ที่เราว่าอยู่ ในสามเรื่องนี้มันผูกโยงกับเรื่องอะไรครับในสามเรื่องนี้มันผูกโยงกับเรื่องของ connectivity ทั้งหมด เพราะ connectivity มีอยู่สามเรื่องเช่นกันอีก physical connectivity physical connectivity ก็คือการเชื่อมโยงอาเซียน บนเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นเป็นฮาร์ดแวร์ เช่นทางถนน ทางอากาศ ทางน้ำเป็นต้น ประเด็นที่สอง institutional connectivity นะครับประเด็นที่สาม people to people connectivity นี่ถ้าเรามาดูเนี่ย นี่สามเรื่องเพื่อจะเข้าไปสู่โยงกับเส้นทางเศรษฐกิจเพราะค่อยจดมาเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ ในสามเรื่องเป็น physical คือทางกายภาพที่เราเชื่อมโยงกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะตอนนี้บนถนนนี่มันโยงกันหมดแล้วครับปัญหาคือว่าเราจะใช้ประโยชน์เรื่องการเชื่อมโยงอย่างไร ให้ได้ประโยชน์ที่สุด นะครับให้ได้ประโยชน์ที่สุด นะ อันที่สอง เส้นทาง น่านฟ้าผมประเมินอย่างนี้ครับว่าในแง่ของ physical connectivity นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเชื่อมโยงกันหมด เกือบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคลี่กันนะครับว่ามันเชื่อมโยงกันตรงไหนบ้างนะครับ institutional connectivity คืออะไร part แรกนี่เป็น physical นะครับ physical แต่มันมาเชื่อมโยงกับ part ที่สองด้วย นะ การเชื่อมโยงถ้าเราแปลตามตัวเป็นการเชื่อมโยงทางสถาบันเนี่ยในมันมีสองระดับ <coughs> ขยายความนะทางสถาบันในที่นี้คือการเชื่อมโยงข้อกติกาต่างๆเข้าด้วยกัน อาเซียนมีสองระดับครับก็คือหนึ่ง agreement ภายใต้ เอ อี ซี agreement ภายใต้ เอ อี ซี เยอะ เยอะเลยซึ่งไปถามผู้ประกอบการก็บอกว่ามึน ท่านไม่ต้องไปมึนท่านทำธุรกิจอะไรท่านก็ไปดูข้อตกลงนั้น ท่านทำมาค้าขายส่งของไปขายท่านก็ไปดูอาติก้า ข้อตกลงการค้าสินค้าใน ในอาเซียน ท่านอยากจะขยายฐานตั้งบริษัทท่านก็ไปดู อาร์ เอ เอส เปิดเสรีภาพบริการท่านอยากขยายการลงทุนท่านไปดู เอ ซี ไอ เอ หรือท่านอยากเป็นแรงงานที่จะขายเขาก็เปิดเจ็ดสาขาวิชาชีพเดี๋ยวก็เปิดอีกนะเดี๋ยวก็เปิดถ้าเขาตกลงกันได้ก็เปิดสาขาวิชาชีพอื่นๆต่อไปอันนั้นก็เป็นหนึ่งข้อตกลงที่ตีกรอบให้กับอาเซียนต้องรู้เรื่องนี้ อันที่สองอีกระดับก็คือว่า ในกฎหมายแต่ละประเทศ กฎหมายกติกาต่างๆในแต่ละประเทศเช่นพม่าก็มีเรื่องของกฎหมาย New Investment Law มีกฎหมายลูกที่กำลังจะแก้ที่กำลังจะตามมามีกฎหมายใน เขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของพม่าต่างๆในทีละวาก็ดี ในนิคมอุตสาหกรรมในย่างกุ้งก็ดีในมันดาเลก็ดีที่ทวายทวาย Special Economic Zone Law อ่ะอันนี้ก็เป็นกฎหมายกติกาแล้วมีกฎหมายอื่นๆที่ตามมาเยอะเลยมีกฎหมายเรื่อง Food Security มีกฎหมาย Food Safety อินโดนีเซียก็ภาพก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน มันสองระดับก็คือระดับแรกมันเป็นกติกาที่คลุมไปที่อาเซียนทั้งหมดพออันแรกที่สองเนี่ยเราไม่สามารถจะไปแตะได้เลย ถ้าในอาเซียนบอกว่ากติกาของอาเซียนเนี่ยนะครับ ให้ไปตั้งบริษัทได้ถือหุ้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเป็นแง่ของการลงทุนก็ไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางอุตสาหกรรมต้องไปดูอีกทีนะฮะไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะครับอยู่ที่ว่าเขาไปยื่นในอาเซียนเท่าไหร่ว่าเป็นเท่าไหร่นะเจ็ดสิบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ในพม่าที่กฎหมายใหม่ออกมาก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงเป็นเจ้าของได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กฎหมายกรอบก็บอกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ต้องขออนุมัติจาก เอ็ม ไอ ซี Myanmar Investment Commission คล้ายๆ บี โอ ไอ ของบ้านเราอ่ะถ้าไปดูฝั่งของ อินโดนีเซียอีกในอินโดนีเซียมันมีกฎหมายบอกหมดเลยเราบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียบอกกำหนดนะครับ เอส บี ที่ท่านจะไปมันกำหนดระดับมาสี่สิบห้าท่านได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเขาปกป้องครับ ภรรยาของท่าน เอส บี วาย ประธานาธิบดี เอส บี วาย โซซิโอบังบังยุทโชโน่เนี่ยภรรยาท่านเนี่ยนะครับไปเช่าตึกหนึ่งตึกที่กรุงจาการ์ตาครับ เพื่อเอาของ เอส บี ของบ้านเขาไปขาย ผมบอกท่านเลยนะครับว่า เอส เอ็ม อี ยากครับที่จะไป ท่านจะไปได้ที่ไหนครับ ให้ท่านไปครับ ซี เอ็ม วี นะครับ ไปจาการ์ตายาก ไปสุราบายายาก แล้วถ้าไปทุนหอการค้าที่สุราบายาคาดิดคาดิด K A D I D D I N เนี่ยคาดิดอยากเอาของมาขายได้ไหม เอาเงินมาลงทุนจอยกัน ลงทุนร่วมกัน ที่สุราบายา หรือที่จาการ์ตาก็แล้วแต่ เพื่อจะใช้จาการ์ตาหรือใช้อินโดนีเซียเป็นฐานในการส่งออก เพราะนั้นส่งของไปขายนี่คือโมเดล business model ผมก็คือว่าถ้า เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ ส่งของไปขายก่อน แต่ส่งของไปขายท่านได้ระยะเดียวครับ ทุนอินโดนีเซียเยอะมหาศาลครับ ท่านทอมมี่วินาต้าบอกรวยแล้วแล้วรวยแล้วนะครับ อยู่อันดับสิบเจ็ด สิบแปด มันอยู่เบอร์หนึ่งนี่นะครับตอนนี้ทอมมี่นี่คือพูดแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีพาณิชย์ของเขาต้องฟังคุณมาลีต้องฟังเอ้ยไอ้ทอมมี่นี่โอ้โหมันยังมีตัวใหญ่กว่า เราไปทำได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองครับสุดท้ายมันถ้ายอดขายเราโตปั๊บเนี่ยมันฮุบทันทีครับมันทำมาแข่งกันที เพราะผมก็ไปยาก business model เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวผมพูดกสิกรไทยเดือนเชียงที่เชียงรายวันที่สิบสามเดี๋ยวค่อยไปว่าตรงนั้นอีกรอบนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังสื่อถึงอะไรครับ institutional connectivity กำลังสื่อถึงว่าแม้เราจะมีกติกาครอบ agreement ที่ครอบอยู่แล้วเนี่ยนะครับ หลายๆประเทศมันก็มีกติกาของมันที่ครอบที่เราไปแตะไม่ได้ ผักผลไม้เราส่งไปที่อินโดนีเซียมันกำหนดให้สี่ท่าเรือเท่านั้นที่ไป มีที่เบลาวันเบลาวันอยู่ที่เมืองเบดานเบดานนี่เป็นเมืองหลักของสุมาตรา เราเวลาของไปขายที่ไหนครับที่จากที่อินโดนีเซียต้องไปขายจาการ์ตาอย่างเดียวครับ เพราะคนจาการ์ตามีเงินเยอะ แต่คุณไปนู่นเมดานนะเมดานจาการ์ตานี่ห่างกันเพียบเลยคุณต้องไปนี่เลย ต้องส่งไปที่ ตันจงเปลักตันจงเปลักเป็นท่าเรือของสุราบายา ไกลอีกแล้วครับ สุราบายากับจาการ์ตานี่ห่างกันประมาณ หนึ่งพัน กิโลครับ ถ้ารถเดินทางไปสิบหกชั่วโมงครับ เห็นไหม นี่มันเจออย่างนี้หมดเลยเพราะนั้นท่านต้องคิด business ผมแตะไม่มีเวลาไม่เยอะนะครับ มีเวลาไม่เยอะผมแตะได้หน่อย people to people connectivity ปัจจุบันท่านรู้จัก คนอินโดนีเซียดีไหมฮะ ท่านรู้จักคนพม่าดีไหมครับ ท่านรู้จักคนกัมพูชาดีไหมครับไม่มีครับ เขาต่างหากที่รู้จักเรา ท่านอยากจะทำธุรกิจที่นี่ ทำไมต้องทำธุรกิจในอาเซียนเพราะอาเซียนจะเป็นฐานครับ มันจะเป็นบวกหนึ่งบวกสามบวกหกกันต่อไปนะครับเพราะท่านต้องรู้จักตรงนี้ก่อน ขณะนี้เนี่ยเขารู้จักเรามากกว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจท่านต้องไปฝังเลยหนึ่งปี ท่านต้องไปฝังที่ประเทศนั้นเลยครับหนึ่งปี ฝังตัวเลย แล้วจะรู้เยอะเลยนะเห็นภาพชัดนะครับผมไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเส้นทางเศรษฐกิจที่เขาให้โจทย์ผมมาเนี่ยในอาเซียนทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะไปพูดถึงการกระทบมีอะไรบ้าง เส้นทางทั้งหมดในอาเซียนนะครับมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเส้นทางเส้นทางเศรษฐกิจนะครับ หนึ่งภายใต้กรอบของ จี เอ็ม เอส นี่เรารู้ Economic Corridor เรารู้อยู่แล้วนะเป็นเส้นทางบกนะครับสองเป็นเส้นทางในกรอบ จี เอ็ม เอส เหมือนกันเป็นเส้นทางรถไฟ นะครับ สามก็เป็นเส้นทางสองกับสามเนี่ยนะครับ สิงคโปร์คุนหมิงเนี่ยสองกับสามเนี่ยเป็นเส้นทางซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟที่ ผมว่าอันเดียวกันนั่นแหละนะครับ สี่เป็นเส้นทาง BIMTEC Land Link นะฮะ ห้าเป็นเส้นทางรถไฟของจีน หกเป็นเส้นทางตาม ไอ เอ็ม ที จี ที เจ็ดเป็นเส้นทางโครงการทวาย นะครับเมื่อพูดถึงเส้นทางทั้งหมดก็จริงๆมันก็มีภายใต้กรอบของ อา เอเชียที่ลิงก์กันทั้งหมดอยู่แล้วประเทศไทยผ่านอยู่เก้าเส้นทางนะครับเสร็จหมดแล้ว นะเส้นทางข้างบนนั่นเห็นไหมฮะเส้นทางข้างบนเป็นเส้นทาง North Economic Corridor เอ็น อี ซี อาร์ สาม อี อาร์ สาม เอ นะผ่านเข้าไปเดี๋ยวไว้เส้นทางข้างล่างนะที่เชื่อมต่อระหว่างไทยกับใน กัมพูชาและก็เวียดนามก็เป็นเส้น เอ เอช หนึ่ง เหมือนกันส่วนเส้นทางเป็นทางใต้นะครับก็เป็นเส้นของ Southern Economic Corridor อาร์ สิบ อาร์ สิบ เนี่ยเราเพิ่งไปมานะครับ อาร์ สิบ ทะลุไปที่เวียดนามเส้นทางดีครับไปได้หมดแล้วนะครับไปได้หมดแล้วนะครับ อีกเส้นทางก็เป็นเส้นทาง Trilateral Highway นะครับเชื่อมสามประเทศก็คืออินเดียพม่าและก็ประเทศไทย ขณะนี้ที่เราส่งของไปขายที่ ใน อินเดีย เราก็ผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังถ้าเส้นทางนั้นเสร็จ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับเส้นทางเศรษฐกิจนะครับจาก แม่สอดเข้าไป ย่างกุ้ง จากย่างกุ้งก็ไปมันดาเลจากมันดาเลก็ไปด่านตามูมอเล่ ตามูก็เป็น ด่านติดชายแดนของพม่าที่ติดกับอินเดียมอเร่ก็เป็นของ อินเดียผมไปมาแล้วฮะตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดของ เส้นทางเส้นใหม่ที่สุดก็คือจากย่างกุ้งเข้าไปมันดาเลเส้นทางนี้ดีที่สุดในบรรดาเส้นทางของพม่าทั้งหมด มันดาเลเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับที่สองของพม่านะครับอันดับหนึ่งนี่คือย่างกุ้งอันดับสองคือมันดาเล ถ้าท่านอยากทำธุรกิจท่านต้องไปย่างกุ้ง นะ safe ที่สุดถ้าอยากถัดถัดจากนั้นต้องไปมันดาเล มันดาเลเป็นจุดศูนย์กลางของพม่าเส้นทางหนึ่งที่ต่อก็คือว่า เป็นเส้นทางการขุดคลองของท่าเรือ ในพม่าเนี่ยมันได้ให้สามประธานของ สามประเทศนะครับหนึ่งท่าเรือชิตตเว เขาก็ให้ รัฐบาลอินเดีย เพื่อเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานของอินเดีย กับพม่า นะครับรัฐมิโซรัมเจาะเข้ามาในคลอง คลอง กระดาน เพื่อจะส่งของระหว่างท่าเรือชิตเวเข้าไปสู่ท่าเรือกากาตาที่อินเดีย นะครับขณะนี้กำลัง progress มากๆเลย อีกไม่กี่ปีก็เสร็จเงินมาจากไหนเงินมาจากรัฐบาลอินเดีย ท่าเรือที่สองก็อยู่ในรัฐเดียวกันท่าเรือเจ้าผิว อันนี้ให้รัฐบาลจีนนะ ขุดน้ำมันขุดก๊าซธรรมชาติ ในทะเลเพื่อจะส่งกลับไป คุนหมิง <coughs> ขณะนี้จีนกำลังวางท่อ และก็วางรางรถไฟเข้าไปแล้วนะครับห้าแปดสิบเขาว่าอย่างนั้นนะครับ supply chain ควรจะไปทำอะไร นะเริ่มแตะผลกระทบไปนะครับ ใน บีมเท็กซ์ ถ้าอยากจะรวย อยากจะมีธุรกิจเลย ท่านส่งของไปขายเรื่องอุตสาหกรรมประมง ที่ อุตสาหกรรมประมงเขาขอเป็นตู้ตู้คอนเทนเนอร์ครับหมดครับ ท่านมีกำลังไหมล่ะครับท่านไปได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นปลายน้ำส่วนจะไปแปรรูปหรือไม่อย่างไรก็ก็เป็นเรื่องของท่าน ส่งปลาสดๆผลิตภัณฑ์อาหารทะเลสดๆไปที่นั่นเป็นตู้ของเนื้อ ทางนักธุรกิจที่โน่นบอกหมดเลยส่งมาเลย ส่งมาเลย อันนี้ถ้าเรามีเส้นทาง trilateral highway ไทยพม่าอินเดียมันก็วิ่งทางเส้นนี้ได้ขึ้นตามู มอเร อีกการนึงการแปรรูปยางพารา การแปรรูปยางพารา นะครับที่นี่จะมีการเริ่มปลูกยางพาราเพราะนั้นอุตสาหกรรมยางพาราที่เราจะไปก็จะเป็นกลางน้ำครับฝั่งไทย ไปที่อาหารทะเลเนี่ยนะครับ ไปได้ที่ระนอง จริงๆฝั่งของตะนาวธนินตยีนี่คือตะนาวศรีนะครับตะนาวศรีที่ติดกับฝั่งของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ท่านไม่ได้ทำเฉพาะปรับอุตสาหกรรมประมงนะครับ ท่านทำได้หมดครับน้ำมันปาล์ม เป็นต้นเป็นกลางน้ำหมด แต่เป็นต้นน้ำที่เราไปทำที่ข้ามจาก ระนองเข้าไปในเกาะสองที่โดนจับแต่ก็ปล่อยตัวมาแล้วเก้าสิบกว่าคน อันนั้นก็ไปทำต้นน้ำใช่ไหมไปปลูกยาง นะครับ นะท่านไปทำได้ทั้ง ต้นน้ำยางพารา กลางน้ำปลายน้ำปลายน้ำเป็นอะไรของยางปลายน้ำพวกถุงมือยาง พวกผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับยางผมว่ายังไปไม่ได้ แถวเกาะสอง มาริดทวาย สินค้าเกษตรก็จะมียางพารา น้ำมันปาล์มไปได้เลยทั้งต้นและกลาง นะ แต่ปลายน้ำผมว่ายัง นะครับอีกการก็คือเนี่ยอาหารทะเล อาหารทะเลต้องไปอาหารทะเลไม่ช้าเร็วต้องไปย้ายไปที่พม่า ย้ายไปที่ อินโดนีเซีย นะครับ เพราะว่าหนึ่งโดนกดดันเรื่องแรงงานสองกดดันเรื่องวัตถุดิบที่แม่สอดที่เมียวดีเนี่ยควรจะไปทำอะไร เสื้อผ้าครับ ตรงนั้นแรงงานดีนะครับ ไปเช้าเย็นกลับได้ เส้นทางรถไฟจีน ซึ่งเมื่อก่อนจะเข้ามาอยู่แล้วนะครับ จะเข้ามาอยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของครัวเรือนของจีนเข้ามา แต่ว่าถามคนคนลาวก็บอกว่ายังอยู่ เขามาจอดมาจอดที่ ท่า นาแล้งแล้วก็จะปลักต่อกับที่หนองคายเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยนะครับ จะมีผลกระทบต่อ supply chain ไทยอย่างไร นะครับ อันที่หนึ่งเกษตรได้ทั้งบวกทั้งลบ เกษตรก็คือท่านพร้อมที่จะ <coughs> นำเข้าสินค้าแอปเปิล แครอทสาลี่ส้มจีนจะเร็วขึ้น เข้ามาที่หนองคายจะเร็วขึ้นมากๆ ของเราจะไปได้ก็มีสองตัวสามตัวเท่านั้นเองผมว่าหนึ่งลำไย ทุเรียน ส้มไปลำบากส้มไปลำบากเขา อร่อยกว่า มันก็เข้ามาตีของไทยหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงที่ไปก็เป็นปลายน้ำ เกษตรได้ทั้งบวกทั้งลบ นะของเขาก็มานะครับของเขาก็มา อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนุ่งห่มจะทะลักเข้ามานะครับถ้ารถไฟจีนเข้ามานะอันนี้น่าจะเป็นลบนะครับ อาหารน่าจะเป็นบวก นะคนจีนมี <coughs> ประชากรอยู่เยอะเพราะอาหารสำเร็จรูปพวกนี้น่าจะไป ได้อยู่นะครับโลจิสติก โลจิสติกท่านต้องไปคิดต่อว่าอุตสาหกรรมโลจิสติกเนี่ย เวลารถไฟจีนมันพักตามจุดต่างๆตั้งแต่จีนเข้ามาคุนหมิงเข้ามาถึง ผ่านเวียงจันทร์ด้วยนะครับมาเจาะที่ท่านอะไรมันก็จะมี จุดต่างๆของการพักสินค้าอยู่ เป็น depot อยู่ผมเข้าใจว่าคนจีนก็จะเล่น แต่ในการฝั่งเราเนี่ยเราจะเล่นยังไงถ้าเรา เราก็จะมีรถไฟความเร็วสูงนะครับเชียงใหม่เข้ามากรุงเทพก็มีมีหลายเส้นเหมือนกันเข้าใจว่าทางนี้ก็จะไปต่อตรงตรงหนองคายเหมือนกันเพราะนั้นตรงโลจิสติกไทยถ้าปล่อยให้จีนมาเล่นตามที่จุดต่างๆแล้วเนี่ย ท่านดูว่าแล้วเราจะมา ทำเชื่อมต่อไหม ถ้ารถไฟมันวิ่ง ลงเข้ากรุงเทพหมดเลย สินค้าไม่พักเลยจบเลยนะฮะ เอ่อเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจอีกอันหนึ่ง เส้นทาง ไอ เอ็ม ที จี ที อันนี้ มีมานานแล้วอันนี้อันนี้ไม่ขยับมาก นะไม่ขยับมากแต่ว่าเป็นหนึ่งเส้นทางที่จะเชื่อมโยงสินค้าของไทย กับ สามสี่ ประเทศนี้นะครับ มันมีอยู่ห้าเส้นทาง หนึ่งเส้นทาง สงขลา ปีนังเมดาน ในภาคใต้ของไทย ภาคเหนือของ มาเลเซีย และตอนเหนือของ อินโดนีเซียก็คือสุมาตรา เชื่อมทั้งหมดเลยในระเบียงเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม ที จี ที คำถามคือ supply chain ตรงนี้จะอะไรจะ เปลี่ยนแปลง บ้าง ท่านจะทำมาค้าขายอะไรภายใต้ระเบียงเศรษฐกิจนี้ เราจะดูเส้นทางระหว่างสงขลา ปีนัง จากปีนังก็ไปเมดาน เมดานเนี่ยเมดานเนี่ยเป็นเมืองหลักของสุมาตรา เป็นเมืองอันดับสามของอินโดนีเซีย เมืองอันดับหนึ่งก็คือจาการ์ตานะครับ อันดับสองสุราบายา อันดับสามก็เป็นเมดาน สามเมืองนี้มีท่าเรือหมด ประเทศไทยน่าจะเป็นหนึ่งประเทศที่ตื่นตัวเรื่องนี้ อย่างน้อยสุดรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่อง เอ อี ซี ที่ท่านนายกตีกลับไป สี่พัน โครงการ เอ้ยไปบูรณาการนั่นใหม่ดิงบประมาณเนี่ยเข้าไปให้ความสำคัญเรื่อง เอ อี ซี ท่านผู้ประกอบการผมเข้าใจว่าที่ฟังอยู่เนี่ยน่าจะเป็น เอส บี นะครับ ท่านใช้โอกาสนี้นะครับ รัฐบาลให้เขาให้ความสำคัญ ท่านก็อย่าพลาด มีกิจกรรมไหนท่านก็เข้าไป เราจะไล่จากอาเจไปเมดาน แล้วก็ลงไปที่เมืองปาเลมบัง ภายใต้กรอบนี้เนี่ยตัวไหนที่ต้องไปครับ ผักผลไม้ ไปได้ ไปไหนมากสุดครับ ไปมาเลเซียครับ ไม้แปรรูปเนี่ย เสริมนะครับ นอกจากตรงนี้แล้ว คุณจะไปไหนครับ พม่าครับ อินโดนีเซียครับ แต่ผมมองว่า เอส เอ็ม บี ที่ไปอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะครับ ท่านต้องต้องได้มาตรฐานสินค้าไทยก่อนนะครับ ที่ท่านจะไปได้ ในอินโดนีเซียนะครับ เรื่องของมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีในเข้มที่สุดในอาเซียนนะครับ ติดเบอร์หนึ่งของอาเซียนสิบประเทศนะครับ เอามาดูเรื่องของตัวที่จะมีผลกระทบต่อยางพาราไทย ใน sector ยางพาราจุดโฟกัสก็อยู่ที่ตัว concentrated latex ก็คือน้ำยางข้นของประเทศไทย ตรง สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นน้ำยางข้นนี่แหละครับ ที่มันจะไปมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลง supply chain ของเราในอนาคต เอ่อ upstream ยางพารา rubber tree นะครับเขาแบ่งเป็นสองส่วนเป็น estate รายใหญ่ smallholders รายเล็กนะครับเขาผลิตเท่าไหร่นะ estate ผลิตหก หกเปอร์เซ็นต์ smallholder เก้าสิบนี่ของมาเลเซียนะ มีใครบ้างฮะนู่นเขามีเฟดด้ามีลิสด้ามีเฟดคราอาร์เตอร์ รวมแล้วกระจายไป รายใหญ่มีแซมดาบี้โคลาลัมเปอร์คัมบูแลนแซมดาบี้เนี่ยจริงๆ บ้านเรารู้จักคุ้นเคยกับแซมดาบี้ดีนะครับ ขายน้ำมันพืชมรกตครับ ขายตัวแทนรถขาย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ศูนย์อยู่ที่รามอินทรานะครับ ท่านดูนะครับ อันนั้นผลิตประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ส่งเข้ามา เขาเป็น fill latex fill latex ก็คือน้ำยางสด fill latex คือน้ำยางสด อันนี้เป็นคาบลำคาบลำคือยางก้อน fill latex เนี่ยไปทำอะไรครับ ไปทำเป็น concentrated latex หนึ่งเปอร์เซ็นต์เรากลับเปรียบเทียบของเราดิ ของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อของเขาผลิตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเขาอยู่ยังไง อันนี้ไปทำอะไรฟิลลาเทคน้ำยางข้นเนี่ยไปทำอันนี้ครับ ถุงมือคอนดอมและอีกหลายๆผลิตภัณฑ์ของยางพารา อันนี้คือเป็นปลายน้ำเราไม่แข็งมากครับเราก้อนนี้จะแข็ง กับก้อนบน upstream กับ midstream เราจะแข็งเขา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขา import ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขา import จากประเทศไทย เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรา export ส่วนใหญ่ใช้ไปในประเทศ consumption ในประเทศนี่คือบริโภคในประเทศ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่งออกส่วนใหญ่ไปที่มาเลเซีย ทวายนี่คือจุดยุทธศาสตร์ใหญ่ของประเทศไทยหลังจากนี้นะครับอีกประมาณถ้าเสร็จนะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอาเซียนด้วยซ้ำไป แต่ขึ้นอยู่กับว่า ทวายเนี่ย สามารถจะบริหารจัดการท่าเรือได้ดีจากท่าเรือสิงคโปร์หรือไม่นะครับ สิงคโปร์นี่อันดับหนึ่งนะครับแม้เล็กนะครับแต่ว่าบริหารจัดการดีมากอันดับหนึ่งนะครับทวายไซส์ใหญ่กว่าแหลมฉบังสิบเท่า ทวายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะเชื่อมโยงทั้งหมดเลย นี่คือหัวใจของมันนะในขณะนี้นี่คือเส้นทางหัวใจของเส้นทางเศรษฐกิจของของอาเซียนของประเทศไทยด้วยซ้ำไปทวายไปเชื่อมทอเชื่อมกับเชนไน ไปรีบจับจองพื้นที่นะครับแล้วไปรีบหาโอกาสนะครับว่าเราจะทำมาหาทำมา หากินกับตรงนี้ได้ยังไงนะครับไปเชื่อมต่อกับท่าเรือเชนไนครับในท่าเรือเชนไนไอ้เขาเรียกระเบียงนี้ว่าเป็น เอ็ม ไอ อี ซี ครับแม่โขง อินเดีย Economic Corridor นะครับ มีท่าเรือเชนไนอยู่นะครับในท่าเรือเชนไนเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งมีเขตนิคมอุตสาหกรรมของอินเดียอยู่ฝั่งนี้ครับ เขาเรียกเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรม ดี เอ็ม ไอ ซี นะครับ เสื้อผ้านะครับไปพม่าผมปลายน้ำครับ ไปขายจริงๆเสื้อผ้าที่พม่า กลางน้ำก็ไปได้ แต่ถ้ากลางน้ำท่านไปท่านต้องไปเติมนะครับต้องไปท่านต้องไปเติมให้เต็มนะครับท่านต้องเติมที่อะไรฮะท่านต้องเติมเรื่องเงินทุน เขาขาดเงินทุนครับ ในสิบแปดนิคมอุตสาหกรรมที่ย่างกุ้งเนี่ย ท่านไปเติมเงินทุนท่านไปเติมดีไซน์ท่านไปเติมเรื่อง skilled labor ที่นั่น แต่อาจารย์จะไปเติมผมก็มีปัญหาอยู่ในขณะนี้อยู่เมืองไทยก็มีปัญหาเรื่องเงินทุนอยู่นะครับผมหมายถึงว่าผมหมายถึงว่าถ้าท่านมีศักยภาพที่ไปเติมได้ อินโดนีเซียครับปลายน้ำต้นน้ำกลางน้ำพวกแข็งครับท่านไปขายที่ปลายปลายนี่ก็ ของเขาก็มีนะครับ เสื้อของเขาสวยเหมือนกัน นะครับ ผมยังไม่มีเวลาเปรียบเทียบรายการ ขายสินค้าทุกประเภทในอินโดนีเซีย รู้จักประเทศอาเซียนดีหรือยังถ้าอยากจะทำมาค้าขายเขาถามตัวเองครับ รู้จักเขาดียังครับ